น้องกันหน่อยเนาะ มาแล้วมาอยู่ใกล้ๆน้องกัน ปอเกตจะได้ดีใจนะฮะ แต่ลูกเด็กเล็กแดงหนูชูร่มเลยลูกหนูมีร่มที่สวยงามลูกเออน่ารักจริงๆ ถือเป็นดรัมเมเยอร์เลยลูกเอาเลยมาใกล้ๆกันนะครับ เชิญคุณพี่เลยครับ ชีสหน่อยยิ้มหน่อย แชร์ สองนิ้วหน่อยสองนิ้วสองนิ้วน่ารักน่ารักอ่าสองนิ้วสองนิ้ว อ่าเรามีกันหลายแอคนะฮะ พี่ จะโพสอะไรโพสกันตามสะดวกเลยฮะ ให้กำกับมาให้กำกับมา หัวใจนะทำหัวใจตามธรรมเนียมเราต้องมีนะ บอกแล้วธรรมเนียมเราเยอะจริง อ่าหัวใจดวงเล็กๆหัวใจดวงเล็กดวงใหญ่ดวงเล็กแล้วแต่สะดวกครับ ใคร วงแขนของท่านสามารถทำใหญ่ได้ทำเลย ใครที่จำกัดนะก็เป็นตัวเล็กๆไปนะฮะ แชร์ชีส เขาบอกถ่ายรูปจะสนุกขึ้นเราต้องอ้าปากอ้าอย่างนี้หนึ่งสองสามอ้าปากนะหนึ่งสองสามอ้า อ้าปากหน่อยจะได้รูปสนุกขึ้น จะดูมีชีวิตชีวานะฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตประกาศนะครับผมสำหรับพี่พี่ วี ไอ พี นะครับผมที่ซื้อบัตรมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับเเดี๋ยวเราจะมีของมอบให้นะครับขอให้พี่ๆอยู่ถ่ายคือเป็นเป็นรูปนะฮะจากกล้องโพลารอยด์นะครับก็ถ่ายปุ๊บก็จะได้ปั๊บกันทันทีเลยสำหรับพี่ๆที่ซื้อบัตรมา สองพันห้าร้อย นะครับก็คนไหนที่รู้ตัวนะครับผมว่ามีบัตร สองพันห้าร้อย ก็รบกวนอยู่ในนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมีพี่ทีมงานนะครับมาถ่ายรูปโพลารอยด์ให้แล้วแจกกันทันทีนะครับส่วนพี่ๆท่านอื่นนะฮะใครอยากถ่ายรูปกับน้องปอนน้องเกรซเป็นแบบว่าการส่วนตัวอะไรนะครับผมเชิญรอข้างนอกได้เลยเดี๋ยวรับรองว่าน้องปอนน้องเกรซออกไปทั่วถึงทุกคนแน่นอนนะฮะไม่ต้อง